สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาลงแรงโอ้เฮียภาพยังเบลอโอเคครับไม่เป็นไรครับ โอเคครับโหลดแล้วโอเคครับวันนี้เราจะมาลงแรงด้วยนะครับนี่ครับบัตรมาแล้วครับบัตรเคาน์เตอร์ครับ ครับ let's go ครับไปเลยครับ ไม่ตัดไม่เฮียอะไรครับอัดเสร็จปุ๊บลงเลย เฮ้ย คุยอะไรมึงจะมวย street ก่อนอ่ะมาดิ โอ้ ก็ไม่ได้ชัวแค่ไปก็อยู่แค่ไหนผมก็ไม่ยอม แต่ฝีปากเธอไปจะด้วยอบอิ่มแต่ใจของฉันนั้นมันเริ่มตกเต็กก็ไม่เคยเจอใครดีๆเท่าเธอ โอ้โหมันยากอยู่นะวูฟนะครับ ยากมากเลย เราต้องหาจังหวะเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าหาจังหวะเคาน์เตอร์นะครับฝึกกันเอาเองครับผมก็ฝึกเอาครับ ในแบบในเนี้ยในที่เล่นไม่ค่อยมี step ล็อก หมายถึงว่าที่ผมเล่นอะ แต่ว่าอีกฝั่งน่าจะมี แค่เธอก็พอแล้ว สวัสดีครับลุง ลุงยืนทำอะไรอะ ลุง เอ้ย ใจเย็นลุง ใจเย็นนะลุงครับดูครับแอนิเมชันไม่โหลดครับอุ้ยเน็ตดีครับเน็ตดี กูต่อยมันไป70กว่าหมัดมาสวนกูมา2หมัดเลือดกูลดแล้ว โอ้ย เคาน์เตอร์สักหมัดหนึ่งได้หรือเปล่าโอ้ ไปไปไป let's go เจอวูฟนี่ต้องระวังหมัด M2 ครับแล้วหมัด M2 มัน2จังหวะ ใครจะว่าลงง่าย ก็ง่ายนะ จังหวะต้องได้อะ คนนี้มันเล่นตึงซะด้วยไง หาจังหวะเคาน์เตอร์มันอยู่ นี่ครับเคาน์เตอร์แล้วมัดนึงครับโอ้ยแรงอยู่นะว่าไป แต่ลุงนี่ขอใจเย็นมากเลยนะ ไม่แน่ใจนะไม่เคยดูอีโป้นะแต่ว่าแบบดูได้ 2-3 ตอนนะ หมัดวูฟนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นวงนอกหรืออะไร โอ้ดูดิ ค่อนข้างเกรียนนะถ้าผมแล้วผมไม่ได้เล่นนานด้วยไงแบบก็เพิ่งกลับมาเล่นอะ เดี๋ยวไปสนใจนวมนี่มันใส่ครับนวมแม่ง นวมไม่ช่วยเฮียแล้วนั่นแหละครับ เฮ้ยติดเคาน์เตอร์สวย ผมพยายามจะหลบหมัดจังหวะสองมาอยู่นะแต่มันไม่ไหวจริงว่ะ อู้ลั่นทุ่งอู้ เอาสวยครับเรียบร้อยครับโดนครับอุ้ยได้ทีครับ โอเค โอ้ต่อยช้าไป สวยครับ โอเค โอเคครับตีเคาน์เตอร์อีกมาหนึ่ง โอ้ยผ่านแล้วลั่นทุ่ง โอ้ เจอวูฟผมค่อนข้างจะหลบยากนะแล้วเราหลบจังหวะหนึ่งไปแล้วเราแบบไม่มีทางอะไรที่เราจะหลบจังหวะสองมาทันอะ ต้องรอหลบจังหวะแรกให้มันติด perfect อย่างเดียวผมว่า ไม่ติดก็น่าจะแบบน่าจะเจ็บอยู่นะ มันไม่ยอมสวนผมสักทีนะมันจะตายห่าแล้วนะ ไม่ต้องติดเคาน์เตอร์มันก็ต่อยแรงนะมิยาตานะครับทำเป็นเล่นไปนะ มันก็ไม่ยอมเปิดมาทีเล่ามันเป็นไรเนี่ย โอ้ อุ้ย เจอพวกชอบเล่น M2 ซะแล้วไงประเด็นอะ โอ้โห อย่าไปหาดวลกับแม่งเลยเฮีย วูบเนี่ย แม่งยังเกรียนเลยพี่น้องดูดิ เกรียนไม่เกรียนก็ดูเอาอะ แม่งอะติด M2 ไว้หลายรอบไปน่ะ มาไอสัตว์มาวัดความอดทนกับกูมา ไม่เปิดมึงไงมา เต้นไปเต้นไปไม่สู้นะครับวัดความอดทนครับ ไม่เปิดครับกูไม่เปิดอ่ะมึงจะยืดก็ยืดเรื่องของมึง กูยืนรอ น้องยืดพี่ก็ยืดลุงยืด น้องก็ยืด อะไรไม่เข้าไม่เอา นาแน่ไม่เอาครับไม่เปิดครับไม่เปิดไม่เปิด ไม่เปิดครับผมเล่นเคาน์เตอร์ โอ้ยอีกมัดนึง มัดมันเร็วมัดมันเร็ว มัดมันเร็วครับ ต้องเข้าใจ เราจะแบนลูกแรกก็ไม่แปลกโอ้ เจอวูบเนาะพี่น้อง หมัดใน meta เจอหมัดนอก meta แบบเรา เขาก็ชนะสบายเลยอูลันทุ่งเกมมิ่ง เรียบร้อยครับโดนลั่นทุ่งมาแล้วหนึ่ง step ไปเกียนกูไม่ได้มันลุกมาเกียนกูไม่ได้เฮ้ย ใครเกียนไม่รู้ละครับ ใครจะเกียนไม่รู้ละ ถอยก่อน ดูดิดูดิ ดูดิดูดิมันรอส่วนอย่างเดียวอะ ผมไม่ชอบเลยเล่นแบบนี้แม่งข่วยจัดเลยแม่งสแปม M2 ไอ้เหี้ย หมัดปกติมีพี่แกไม่ต่อยครับพี่แกต่อยแต่ M2 มาดิแดดมาดิรอมึงแดดมาอยู่นะ จะ reflex ใครจะ reflex วัยรุ่นมากกว่ากันนะ reflex ไม่ทัน เอาดิวัด reflex วัยรุ่นเลยก็วัด reflex วัยรุ่นไปเลยโอ้ไม่ทัน hitbox อย่างกาก โอ้โหเน็ตอย่างกาก เฮ้ยได้อยู่ ยัง เฮ้ยโอเคมา โอเค เหมือนผมจะได้วิธีเล่นกับมันละ คำที่ว่านะหมัดเคาน์เตอร์หมัดเป็นที่หมัดที่เร็วมากแหละมั้งนะ การออกหมัดครั้งแรกของมันนะ ผมไม่รู้นะว่าเร็วขนาดไหนแต่ผมว่ามันก็เร็วอยู่อะ อุ้ยเรียบร้อยโดนมาลั่นทุ่งอู้ยสบายแล้วพี่น้องโดนมาลั่นทุ่ง โอ้แล้วมันแอนิเมชันเป็นอะไรนะ โอ้อย่างเท่เลยแอนิเมชันมึงนะ เท่ไปไหนวะ เลือดใครลดกันอุ้ยเลือดใครมาลดเลือดมันลดเลือดมันลด ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นก่อนเป็นคนไทยมันก็ค่อยๆพูดค่อยๆจ้าเรียบร้อยกูตายกูตายกูตายกูโดนลั่นทุ่งกูตาย กูตายเลย กูตายเลยกูโดนลั่นทุ่งกูตายเลยพี่น้อง จะต่อยว่าวแล้วต่อยอีกดอกหนึ่งมันไม่ได้ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่น้อง มันใช่หมัดที่ผมถนัดด้วยแหละเคาน์เตอร์แต่อยากเล่นไงอยากเล่น เห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วแบบมันๆอะ ไม่ทันหรอกวะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้สุดยอดแล้วพี่น้อง โอ้ตีลังกาหลังลบ เทยัด น่าจะกันวะ เจอวูฟเล่นงี้ ก็โดนเลยดิ วูฟไม่ยอมเปิดก่อนนี้ก็โดนเลยดิ เพราะเดี๋ยวผมไม่ค่อยเล่นนะพวกสไตล์รอเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยปกติเล่นแต่แบบพวก basic อะไรมัดวงในเงี้ย ที่เขาเรียกกันว่ามัดวงในอะไรอะ วูฟผมก็ไม่ค่อยเล่นนะผมไม่รู้สิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วันติแมงไอ้เหี้ย เป็นคุยอะไรล่ะ อ๋อ เรียบร้อยโดน ก็มีอันตี้เลยที่จะช่วยกูได้ตอนเนี้ย ไม่ทันหรอวะ โอ้ย โอ้ยเจอเล่นงี้เข้าไปมันต้องคงก็หัวร้อนอยู่เด้อว่ะ เอาอุ้ยเหี้ยควาย โอ้ส่วนมันไม่ทันอีกบัตรหนึ่งกูตาย ไอ้ควาย เปิดมาตาแรกกูว่าโดนลั่นทุ่งเลยเฮียแม่งเล่นสแปม M2 ใส่กูกูแพ้ไอ้เฮียควาย โอ้